สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยนะคะ ก็วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะ ก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนะคะ ซึ่งอาจารย์แอ้ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์เจ้าของสถาบันของเรานั่นเองนะคะ ท่านใดที่ชอบในการวิเคราะห์ดาวเด่นในแต่ละวันสามารถติดตามชมได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็อาจารย์ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ ทางทีมงานนะคะจะทำการ on air คลิปต่างๆนะคะของทางสถาบันนะคะ ในช่อง เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ ซึ่งคุณพี่ก็สามารถพิมพ์ใน YouTube ค่ะ ว่าเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ ก็จะเป็น เลขเด่นรายวันของอาจารย์ท่านอื่นๆในสถาบันของเราด้วย ก็ทุกท่านสามารถ รับชมได้จากช่องนั้นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ชอบดาวเด่นตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ ก็สามารถ เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์ตาม ID ข้างล่างนี้มาได้เลยนะคะ แจ้งกับทีมงานค่ะ ว่าอยากจะเข้าห้องกลุ่มไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะทำการเชิญคุณพี่เข้าในห้องกลุ่มไลน์นั้นๆนะคะ ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปค่ะ YouTube นะคะ จะ ย้ายจากช่องนี้ไปอีกช่องหนึ่งนะคะ คือเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา คุณพี่ search ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยนะคะ ว่าเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา อาจารย์ขออนุญาตย้ำซ้ำๆแบบนี้หน่อยนะคะ โอเค สามารถติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนี้นะคะ สามารถนำไปวิเคราะห์ได้ตั้งแต่เช้ายันดึก ไม่ว่าจะเป็นออมสินรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ทุกท่านที่ฟังอาจารย์แอ้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกๆครั้ง เพราะว่าดาวเด่นนี้ได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูง ท่านใดที่ชอบในการวิเคราะห์ตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคได้เลย อาจารย์แอ้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้รับโชค ได้รับทรัพย์ แล้วก็เฮงๆ จับเลขไหนก็ปังเลขนั้นตามที่ท่านชื่นชอบนะคะ แต่บางท่านไม่ชอบการเสี่ยงโชค แต่ชอบในการวิเคราะห์อย่างนี้นะคะ ว่าดาวอยู่ในตำแหน่งไหน ก็สามารถร่วมฟังแล้วก็ร่วมสนุกไปกับอาจารย์ได้นะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐาน หรือในรายวิชาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่หรือพลักหน้าทอง หรือรายวิชาอื่นๆนะคะ เลขศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ในรายวิชาต่างๆ ทุกท่านที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 0923132723 นะคะ หรือแอดไลน์ตาม ID ข้างล่างนี้ หรือท่านใดที่อยากจะมาที่สถาบันก็สามารถมาได้นะคะ สถาบันตั้งอยู่ที่ใกล้กับช้างเอราวัณสามเสียนจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ถ้าท่านใดที่นำรถส่วนตัวสามารถ จิ้มใน Google Map มาค่ะ ตักศิลาโหรานะคะ Google Map ก็จะพาท่านไปยังสถาบันตักศิลาของเรานะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกในการขับรถสามารถ เดินทางโดยการใช้รถไฟฟ้านะคะ ก็มาลงที่สถานีช้างเอราวัณนะคะ ก็ลงสถานีปุ๊บเดินย้อนกลับมาทางช้างประมาณ 200 เมตร สถาบันจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ด้านสถาบันก็จะมีต้นมะพร้าวประมาณ 4 ต้นนะคะ จุดสังเกตง่ายๆ ตึกอาคารสีส้มค่ะ ก็สามารถเข้ามาแวะทักทายพูดคุยหรือมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ก่อนนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ทางมูลนิธิตักศิลาของเรานะคะ ก็ได้เป็นสะพานบุญนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ ร่วมต่อยอดบุญนะคะ ในการสร้างพระศรีอริยเมตไตรหน้าตัก 80 นิ้วนะคะ ซึ่งไปตั้งอยู่ที่วัดบ้านพาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านใดที่อยากจะร่วมต่อยอดบุญนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เช่นกันตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ หรือแอดไลน์มาสอบถามกันได้ค่ะ ก็หรือท่านใดที่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วนะคะ ก็จะมีทีมงานค่ะ คอยประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะคะ ร่วมต่อยอดบุญกันได้ อันนี้ก็มาบอกบุญกันนะคะ เผื่อทุกท่านอยากจะสะสมบุญไปนะคะ ก็เป็นการบำรุงศาสนาของเราด้วยนะคะโอเคค่ะ และเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดาวเด่น 6 ดวง ก็อย่างที่อาจารย์แอ้บอกไปนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ประจำที่ผ่านมานะคะ ถ้าท่านใดได้ ตามอาจารย์นะคะ ก็ มีหลายท่านค่ะ ได้รับโชคกันไปตั้งแต่ออมสิน คือจริงๆอ่ะตั้งแต่เช้าแหละค่ะ ที่อาจารย์วิเคราะห์นะคะ 6 ดวงแล้วอาจารย์ก็จะคัดออกมา แล้วก็มีวันนั้นค่ะ มีคุณพี่ทุก บางท่านนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์ เข้ามาใหม่นะคะ ก็ได้รับโชคใหญ่กันเลยนะคะ จากออมสิน ก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ แล้วก็บางท่านก็นำไปวิเคราะห์เองนะคะ ไม่ได้ตามอาจารย์นำไปวิเคราะห์เองก็ 3 ตัวแตกก็มีตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ บางท่านก็ชอบในเลขของที่อาจารย์วิเคราะห์ให้ตัวเดียว ก็อันนี้แล้วแต่ ตัวท่านท่านชอบแบบอาจารย์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์มีแนวทางไว้ให้นะคะ เราก็มาเริ่มกันที่ดาวเด่นดวงแรกนะคะ วันนี้นะคะ ดาวเด่นดวงแรกคือดาว 9 ค่ะ ดาว 9 นะคะ หรือดาวพระเกตค่ะ อยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะคะ เกาะอยู่นวางลูกที่ 5 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ คือดาว 2 ค่ะ ดาว 2 หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชค เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 3 ดาว 3 หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 6 ค่ะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชค เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 8 ค่ะ ดาว 8 หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 5 ค่ะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกนะคะ ดาวเด่น 6 ดวงวันนี้นะคะ อยู่ในนวางปุเอกหมดเลย และอาจารย์ก็ชอบทุกตัวเลย แต่อาจารย์ก็จะคัดตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ ดวงแรกนะคะที่อาจารย์ชอบนะคะคือ 9 ค่ะ 8 นะคะ 9 8 5 ค่ะ 9 8 5 3 ก็นำไปจับคู่ 2 คู่ 3 หรือท่านไม่ได้ชอบตามอาจารย์ ในเลข 6 ตัวเนี่ยค่ะ ในดาวเด่น 6 ดวงนี้สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้จากคู่ 2 คู่ 3 แล้วก็อาจารย์ท้ายคลิปก็จะมีแนวทางไว้ให้นะคะ บางท่านก็อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่บอกไปเลย 3 ตัวตรงๆ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ดาวเด่น 6 ดวง จริงๆแล้วเด่นทุกดวง ท่านชอบดวงไหนจัดไปเลย แต่อาจารย์นะคะ วันนี้อาจารย์ชอบ คือจริงๆอะถ้าจะให้ตัวเดียวเอาบางท่านบอกอาจารย์ขอตัวเดียวได้ไหม วันนี้อาจารย์ชอบเด่นตัวเดียวคือ 9 นะคะ 9 ตัวเดียวคือ 9 และถ้าใจจริงๆของอาจารย์นะคะ อาจารย์คิดว่าน่าจะมาเบิ้ลหรือมาหามนะคะ ที่อาจารย์ชอบเลยก็คือ 9 5 5 8 5 5 เนี่ยค่ะ ก็ให้ทุกท่านลองวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะ ก็จริงๆแล้ววันนี้เป็นนวังปูเอกหมดเลย ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกๆครั้ง ท่านใดจับเลขไหนก็ขอให้ปังเลขนั้นทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ใครอาจารย์ก็มีแนวทางไว้ให้อยากจะให้ทุกท่านนะคะลองวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ร่วมสนุกกันไปได้แล้วก็ แวะทักทายคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะน่าจะหลังจากนี้อะค่ะก็ทีมงานก็จะย้ายคลิปที่ on air ทั้งหมดนะคะเข้าไปที่ช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหราท่านสามารถ พิมพ์ค้นหาตรง ช่อง YouTube ได้เลยนะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในดาวเด่นประจำวันของอาจารย์ท่านอื่นอีกด้วยนะคะก็สามารถ กดติดตามกันได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยจะคลี่คลายเป็นสักเท่าไหร่คือก็น่าเป็นห่วงก็อยากจะให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยดูแลสุขภาพกันเยอะๆแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ใครที่กำลังท้อกำลังมีปัญหา ไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะอาจารย์เชื่อว่า ทุกๆอย่างเราต้องให้กำลังใจตัวเรานะคะแล้วก็เดินหน้าต่ออย่างมีสติแล้วก็เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเราสนใจตัวเราแล้วก็เราอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือแม้กระทั่งถ้าคนอื่นมาสร้างความเดือดร้อนให้เราก็ปล่อยเขาไปค่ะกรรมมีจริงขึ้นอยู่กับกรรมนั้นน่ะจะตามมาเมื่อไหร่นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านทำใจให้สบายอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านเจอภาวะวิกฤตแบบนี้อยากจะให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ไปในทางที่ดีขึ้นให้กำลังใจตัวเองเยอะๆอาจารย์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจขอให้ทุกท่านเดินหน้าต่อสู้ต่อไปนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามขอให้ผ่านพ้นไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ มีอะไรนะคะก็แอดไลน์เข้ามาคุยกับอาจารย์ได้นะคะคุยปรึกษาเพราะว่าตอนนี้มีสมาชิกหลายๆท่านนะคะก็ พูดคุยกับอาจารย์อยู่ก็จำนวนเยอะท่านใดที่ทักไลน์มาแล้วนะคะอาจารย์ยังไม่ได้ตอบเลยในทันทีหรือ เหมือน ทักมาแล้วอาจารย์ยังไม่ได้ตอบเพราะว่ามันมีจำนวนไลน์เยอะมากอาจารย์พยายามจะรีบตอบในทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนทุกๆคำถามนะคะก็ทักมาเรื่อยๆทักมาซ้ำๆอาจารย์ว่างจะรีบตอบในทันทีนะคะก็วันนี้ก็ขอให้ มีความสุขกับดาวเด่นตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะขอให้จับเลขไหนปังเลขนั้นขอให้รับโชคขอให้มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้ม ปัญหาอุปสรรคคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะอาจารย์ชอบ95นะคะขอให้เฮงๆค่ะสวัสดีนะคะ